สวัสดีค่ะวันนี้เช้าวันพฤหัสที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ กิจวัตรประจำวันเหมือนเดิมค่ะรอรอใส่บาตรท่าน วันนี้วันนี้จะไม่จะไม่ไปนิมนต์ท่านหรอกป้าแสงจะรดน้ำต้นไม้ มาสอนหน่อยที่ล็อกยังไง โอ้โหโอ้โหไปคอกหนองนามา ตื่นมาก็ซิ่งมอเตอร์ไซค์ไปดูโคกหนองนา มาสอนแด่ สอนแด่มันล็อกยังไง ล็อกบอกเป็น เดี๋ยวไป survey กัน ถ้ามาถึงไหนล่ะ ยังไม่มา ยังไม่มา แล้วก็รดน้ำต้นไม้ก่อน มารดน้ำต้นไม้กันค่ะ น้ำต้นไม้ มันล็อกยังไง มันหมุนเหรอ หมุนเหรอ
ก็เดียวมีไอ้ตัวล็อก
ล็อกตรงไหน อ๋อ ตรงข้างบนเลยเหรอ เออ อ๋อ อย่างนี้เหรอ
เอาอันเนี้ยเข้าไป
กดดันให้นี่เหรอ
เนี่ยเนี่ยอันนี้มันเป็นลวดอย่างเงี้ยใช่ปะพออันนี้
เออเออ เออดันเข้า
ดันเข้ามา
เออโอเค thank you ล็อกไปแล้ว รดน้ำต้นไม้ ล็อกไปแล้ว เดี๋ยวบอก ฮะ มารดน้ำต้นไม้กันค่ะวันนี้ รอพระ รอพระท่าน รดต้นเอรดต้นเอ
เอา เกลือปูอันนั้นเลย
อันนี้มันบ่ถึง
บ่หดบ่
ตอนนี้มันไม่ถึง ต้องใส่อันนั้น จะหดอันนี้ก่อน
มันบีบน้ำออกนะ
บอมันล็อกได้ นี่ รอใส่บาตรพระ ทุกวันประจำวัน มันไอ้นาน เฮ้ย มันบ่ถึง ต้องหดทางนี้ก่อน งามที่จะก่อนนั้นนะ ออกไปเรื่องละ
เนี่ย
คุยแม่ ทางนั้นเริ่มงามแล้ววันนี้ชาวต่างประเทศไม่มาซื้อภูเลยอ่ะ เอามา ชาวต่างประเทศยังไม่มาซื้อเลย
อะไร
อะไรเหรอคะคุณพี่ คุยประมาณนี้ เนี้ยยากอะเยอะค่ะไทยเป็นละ เนี่ยเวลาไอ้หลอกเจ้าเนี่ยหลอกมาทางนี้
เห็นบ่เป็นเลย
ไอ้ นี่ไง แค่เนี้ยเป็นไหม เลิกออกอะ โกรธมาทางนั้นแค่นี้ ไม่เห็นจะยากเลย จำไม่ได้เยอะกว่าตินะ จำได้หรือเปล่า จำได้บอก โอ้พระอาทิตย์ขึ้น แจ่มเลยวันนี้พระอาทิตย์ขึ้นแจ่มแจ่มแจ่ม รดน้ำต้นไม้แล้วท่านก็ยังไม่มาเลย แล้วเขาถอยหลัง จะไม่ได้เหยียบถอยยาว รดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วท่านก็ยังไม่มาเลยเดี๋ยวต้องไปนิมนต์ท่านก่อน <laughs> ไปตามฟอร์ม โอ้พระอาทิตย์ขึ้น พระขึ้นพระอาทิตย์ขึ้นจ้าเลย รอรอดักท่านกัน วันนี้จะรออยู่หน้าบ้าน จะจะรออยู่หน้าบ้าน วันนี้หนูใส่บาตรป่ะ วันนี้ใส่บาตรไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแย้วมาแย้วมาแย้ว มาแต่ไกลมาแต่ไกลนี่เห็นอยู่ มาละ นี่ เดินมาแล้ว อันนี้ล่อมก็ใส่ ล่อมก็ใส่บาตร เสียงรถมา ฝั่งนี้ก็รถมอเตอร์ไซค์ ไปทำงานกันแต่เช้า ไม่ชาวบ้านไปทำมาหากินเลย ฝั่งนี้ก็รถบรรทุก มันมันไม่ใช่เส้นทางที่รถบรรทุกจะวิ่งทำไมรถบรรทุกวิ่ง มาแล้วหลวงพ่อมาแล้ว หลวงพ่อกับพระอาจารย์มาแล้ว โอ้ย เจอเจอยาพิษแต่เช้าเลยเนาะ
ไกลจริง อ๋อกินแห้ง
<coughs>
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังวติตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันตุปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา สเนจังวัฏาปจายโนจตารโลธรรมวันทันติอายุวโนสุขังพลัง
สาธุค่ะ
วันนี้ไม่เดินออกไปข้างนอกแล้ว
ไม่ ไม่เดินเพราะว่า มันเปลี่ยนบรรยากาศมังรดน้ำต้นไม้รอ รดน้ำต้นไม้รอ อ่ามารับพรโยม โอ้ยนางจากปอกนี่นะ <laughs> พี่ใหญ่รับพร โซนตีมมารับพรที่โซนตีมา
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังวติตังตุมหัง
ไปสะดุด
ขิปะเมวะสมิชันโตสาเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา เลสเนจังวตาปจายโนจตารโอธรรมวันทันติอายุวันโนสุขังพลังนั่งรถไม่ไปไหนกัน
นะ
ที่ไปโรงพยาบาล
โอ้โห
ติด
ที่ไปคันนั้นได้โดยสารคันนี้ก่อน
ติดรถ พักริมทาง
ผู้โดยสาร
ผู้โดยสารพักริมทาง
เออ
ก็จะไปกับครูโอ ยังไม่ได้เวลา เดินทาง แล้วก็เป็นเด็กวัดต่อ ช่วงว่าเอ้ในวันนี้ซอยหกใส่บาตรป่ะเนาะ น่าจะอยู่ ตามรอยท่าน ตามรอยผู้ผู้ถือศีล ตามรอยศากยบุตร ตามรอยพระโอรสของพระพุทธเจ้า เอาวันนี้ซอยหกไม่ใส่ เราต้องเร่งสปีดแล้วซอยหกไม่ใส่ แต่บ้านน้องถนัดศรีก็ใส่ประจำทุกวัน น้องถนัดศรีนี่เขามีลูกเขาชื่อวัยวิทย์ วัยวิทย์อะไรนะ ก็เปิด YouTube เป็นนักร้อง เด็กวัด เด็กวัดใจ YouTube ก็เป็นศิษย์ของพระอาจารย์คึกฤทธิ์นะ วัดนาป่าพง ศึกษาพุทธวจนะ เหมือนพระแสงอะ แต่เขาเข้าก่อน วัยวิทย์ศิลปินเอก YouTube แต่งเพลงเองนะคะ จบปริญญาตรีมาจากไหนนะเชียงใหม่หรือเปล่าไม่รู้ แต่งเพลงเอง ร้องเอง จนใช้ความสามารถ ยืนด้วยขาตัวเองได้มั่นคง มีบ้านมีรถมีเงิน ส่งให้แม่ มีเงินเป็นของตัวเอง เก่งมาก ตอนแรกพ่อเขาไม่ยอมรับนะ ตั้งสี่ห้าปี พอทำรายได้ได้ก็โอเค ลูกช่วยเหลือตัวเองได้ อืม เฮ้ยแต่เราก็ไม่ทัน เราก็ไม่ทัน
วิวัฒนาเสเลสเนจังวัฏาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
โอ้ยหลวงพ่อท่านยังไม่มาใช่ไหม เดี๋ยวไปนิมนต์มาให้นะ เดี๋ยวพี่แสงไปนิมนต์มาให้นะ
ขอบคุณขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ไปนิมนต์ท่านมาให้ <coughs> อ้าววันนี้ยังไม่เปิดประตูเลย เหมือนเดิม เดี๋ยวท่านก็คงไปตรงนี้แหละ วันนี้เดินไม่ไกล วันนี้แดดจ้า แดดจ้า แล้วก็แล้วก็เดินช้าๆหน่อยท่านจะท่าน ท่านก็เดินมา <laughs> ดูซิว่าจะเจอ จะเจอกันตรงไหนวันนี้ วันนี้แดดจ้ามาก ยังไม่ตั้งแต่หกโมงหกโมงสี่สิบนาที วันนี้แดดเปรี้ยง เมื่อคืนอากาศอบอ้าว อบอ้าวมากๆ <coughs> มันร้อนหรือหนาวก็ไม่รู้เนี่ยจับใส่ <laughs> ทั้งหมวกทั้งผ้าพันคอ จับใส่ไปเนี่ยเออ
หนาววันนี้เย็น
อากาศกำลังดีติโอ้เมื่อคืนนี่อ้าวอ่ะ
เออคืนนี้
เมื่อคืนอบอ้าว
ไปเปิดพัดลม
อืม อืมเจอ
พี่แสงกลับเมื่อไหร่
กับวันเสาร์จ้ะ ท่านท่านโปรดสัตว์มาแล้วหลวงพ่อ หลวงพ่อน้อยกับหลวงพ่ออ้วน นี่เรามาเจอ มาเจอตรงนี้ นี่ หลวงพ่ออ้วนกับหลวงพ่อน้อย ใครก็จะเดินสองคนนี้จะสองท่านนี้จะเดินบิณฑบาตที่บ้านแก่งเป้า นี่ตอนนี้ประมาณนี้พอ นมัสการค่ะหลวงพ่อ วันนี้ทำไมแดดจ้าจัง ข้าน้อยก็ไม่รู้ว่ามันจะหนาวหรือเปล่าก็ไม่รู้ตื่นมาก็ใส่หมวก <laughs>
มันไม่หนาวหรอกวันนี้มันร้อน
เนาะเมื่อคืนนี้ร้อนเนาะ
อืม
เออ
เมื่อเมื่อเมื่อได้สิกลับอ่ะ
กลับวันเสาร์ อืม ไม่อื่นนี่ท่านก็เตรียม หมักหุงไว้ให้น้อยเลยนะ
เออ เอา
เฮ้ยกลับกลับวันศุกร์ตีสามค่ะ
โอ้มื้ออื่นนี่วันหยัง
มื้ออื่นก็วันศุกร์ทั้งวันวันนี้พฤหัสทั้งวัน มื้ออื่นก็วันศุกร์ วันศุกร์ช่วงบ่ายๆก็ได้
มาเรียกเอาอีกตัว
โอ้ยเลือกไปเถอะ
นะบ่ว่าติ
ไม่
หน่วยจังไดก็บ่ว่าติ
เอาสวยๆลูกไม่สวยไม่เอา
โอ้
คลิปลูก
สวยจังไดว่าสวยจังไดเนี่ย
เอาก็สวยในสายตาท่านแหละ เนาะหลวงพ่อเนาะดูก็รู้ว่าไหนสวยไม่สวยอ่ะ <laughs> สวยพร้อมคุณภาพ จะไปฝากเพื่อนบ้านด้วย
เอาแบบเพิ่มเพิ่มบ่
เอาแบบเฮิมเฮิมนั่นแหละเฮิมเฮิมมั่งไม่เฮิมมั่งเอาเฮิมเอาเฮิมซะส่วนมากอ่ะมันก็เฮิมอยู่แล้วแหละลูกใหญ่ๆอ่ะ
ถึงเวลามันแล้วสิ
เออถึงเวลามันแล้ว
เนี่ย
ฮะ
ต่อไปจะปลูกกันเนี่ยเว้ย
อะไรคะ
กำลังไอ้เนี่ย
ดาวอินคา
มันไอ้ผักสาบแล้วมันอันมันสู้หนอนไม่ไหว
อืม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 อ๋อไอ้ลูกกระทกลก ไอ้ลูกกระทกลก <laughs> พูดเสียงดังเลย สวัสดีจ้า ลูกกระทกลก
มันอันนั้น
เอานี่ใส่บาตรแทนคุณแม่
หนอนลง เอ๊ะไม่มีใบเลย
หลวงพ่อก็ปลูกต้นดาวเรืองสิคะ มันจะได้กลิ่นนะ
ดาวเรืองมันอยู่ทั้งป่าจังได
มันได้กลิ่น มันได้กลิ่นมันก็นั่นแล้วโอ้ทำไมรับพรใกล้ห่างจังเลยอ่ะ
จังโวทาปจายโนจัตตาโลธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สาธุค่ะอนุโมทนาด้วย <laughs> เป็นเด็กวัด
ยืนขึ้นมาเนี่ยก็อยู่บ่เศร้าเชื่อแล้ว
หายบ่อยู่บ่เศร้าอ่ะ
ย้ายมัน
ยายคิด
ฮะ
คิด
ยายคิด
อ๋อขยันนะ
โอ้
ขยันขนาด
ขยันเก็บเงินเข้ากระเป๋าอะขยันแล้วได้เงินเข้ากระเป๋าใครไม่ขยันมั้งล่ะคะ ใช่ปะ เป็นโยมจะว่าขยันนะออกจากบ้านก็เก็บเงินใส่กระเป๋าเลยอะ มันควรขยันไหมล่ะคะ อืม
ไอ้ตัวเล็กมึงมานั่ง รับพรแต่เช้าแล้วมึงอ่ะ
รับพรหลวงพ่อ
ภิวาทนาสีริสนิจังโอทาปจายโนจาตาโลธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พลัง
เอามา
สาธุค่ะ
ตัวละสองหลอดสองหลอดนะว่า
ได้
ห่างกันเจ็ดมือขีดอีก เพราะว่าขีดเป็นหลอดเป็นหลอดเลยมันสิหมันท้าวอนเขาเว่าให้ฟัง
โอ้
พระน้ำกันนี่ละว่า ขีดพอขีดแล้วเจ็ดวันขีดอีก
ค่ะ
มันสิมันสิมันสิบกขึ้นมันนั่นอีกเลย
เดี๋ยวขน้อยเอาไปให้หลวงพ่อ
เออ ขีดตัวละหลอดละหลอดไปเลย
โอ้โมตายเขาบ่
เออว่าตาย
สีอะไรเหรอคะ
เหนียวค่ะ
ทำหมันเหรอ
โอ้ยเมื่อวานนี้มึงเปิดมึงจะของเหรอเป็นตะน่าอายจัง
ว้ายจะน่าอายทำไมภูมิใจ
ห้วนโหดคุณแม่
อากาปรับเห็นไหมได้ปรับกันมาได้
ขนาดยินคนน้อยปรับ
จ้าจ้าจ้าโอเค
น้อยว่าเขามีห่างเสียง
อืมอืม ต้องปรับหน่อยนึง
น้อย
โตแข็งโตแข็ง
ค่ะขอโทษขออภัยเด้อ
จ้า ไม่ไม่ดีแล้วดีแล้วจะได้รู้ไงถึงให้รู้ว่าเราเราดูนี่เราปรับบุคลิกเราได้ว่าอันไหนที่มีมันบอดีเขาปรับให้ดีได้ไงพี่แสงก็เหมือนกันอ่ะแล้วเราถ่ายไม่ดีแล้วพูดไม่ดีอะไรเงี้ยมัน
โอ้ย
เป็นกระจก
มีห่างเสียงจากน้อย
เนาะ
โอ้ย สาธุขน้อยขอโทษเด้อขน้อยปรับ
จ้าไม่เป็นไรค่ะ
ตัวเองใหม่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณนั่นแหละที่คุณรับรู้ว่ามันต้องปรับอะไรบ้าง เนาะ
สมมติ
จ้า
เกิดจะบุญด้วยความเจ้าของเว้า
อ่า จะพูดจาฉะฉาน แต่ปรับโทนหน่อย
ค่ะเนาะ
โทนอ่อนโทนหวานอย่างป้าแสง <laughs> ยกยอ ยกยอปอปั้นอีกแล้วอุ้ยตายแล้ว เคยเจอ
จอยจอยขน้อยเสียงหวนหวน
<laughs> เคยเจอที่ไหนบ้าง ยกยอตัวเองนะ <laughs> ที่นี่แหละ <laughs> พี่ละดี
ต้องเลยค่ะ
เอ้ย เราเอ็นดูนะ แต่เราไม่ชอบให้ใกล้ชิดนะเด้อน่ารักทั้งคู่เลย ไหนสุดหล่อ วันนี้ช่วยงานหลวงพ่อยังฮะ มือห้ามมันคาบริบบิ้นอะไปทิ่มเลยอะ เออป้าแสงว่าเนี่ยเธออยู่แล้วเธอช่วยงานหลวงพ่อดีนิ่งดูได้ไงริบบิ้นอยู่นี่มันคาบไปทิ่มตรงนั้นน่ะน่ารักมากเลยอะ เป็นศัตรูกันหรือเป็นเพื่อนกันเนี่ยฮะเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมด้วยกันนะอยู่วัดอะสีเดียวกันด้วยอะฮะตระกูลแพนด้าเหรอ <laughs> คุยกับหมากับแมวได้ ชื่นชม แต่อย่ามาใกล้ชิด <laughs> เฮ้ยไปช่วยหลวงพ่อไปช่วยอาจารย์กวาดนู่นไป เก็บกวาด โอ้ยวันนี้กวาดทอง มีเงินเล็กน้อย อุ้ยใบมะขามมาล่วงแล้วเหรออาจารย์
ดอกมัน ดอกมันเป็นทั้งปี
โอ้มันน่าจะทำน้ำน้ำน้ำพริกมะขามนะเนี่ยประมาณนี้ได้เลยนะมะขาม
ดอกทั้งปี
มะขามร้อยปี มะขามสองร้อยปี ต้นมะขามสองร้อยปีโคไซโด นี่เห็นไหมคะ วันนี้วันนี้ อาจารย์เขากวาดทอง ด้านนี้เป็นเงิน ที่นี่คือวัดหนองบัวแก้วนะคะ โบสถ์สวยไหมคะ วันนี้ก็ได้ใส่บาตรใส่บาตรเดินเดินตามหลังท่านโปรดสัตว์ก็ได้บุญด้วยกันนะคะ เดินตามดูในนี้ก็ได้บุญกับพระแสงนะคะ ขออนุโมทนากับทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้พรุ่งวันนี้วันโกนพรุ่งนี้วันพระนะคะพรุ่งนี้วันพระก็มาวัดทำบุญใส่บาตรกัน ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามชม อภิ ชาแนล นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ